หมอเงินหมอความ ร่วมสนับสนุนรายการทั้งดีทั้งสนุกโดย สินเชื่อออมสินบ้านแลกเงิน วงเงินกู้สูง ผ่อนสบาย โทร หนึ่งหนึ่งห้า บลจ.บัวหลวง มิตรแท้ตลอดเส้นทางการลงทุน Star Infinity Cosme Drink ครบสารคุณค่าผิวสวย คุณภาพเต็มเต็มขวด
อ่ากลับเข้าสู่รายการหมอเงินหมอความนะครับมาเมื่อกี้พูดกันเรื่องรถหายไป
อืม
ตอนนั้นกรณีที่สมมุติว่าเราซื้อแล้วผ่อน leasing เองแล้วก็ไม่มีประกันแต่โดยที่อาจารย์บอกก็คือว่าปกติทุกวันนี้เขาบังคับทำประกันอยู่แล้ว
อ้าวคุณไปซื้อรถต้องทำประกัน
อืมก็ต้องทำประกันกันทั้งนั้น
แล้ว แล้วเราเองก็ทำประกันพอพอปีหนึ่งมันอาจจะขาดพอปีสองเราก็เอ้ยประกันไว้ใช่ไหม
อ่า อ่า อ่าแต่อาจจะเปลี่ยนเจ้าหรืออะไรอีกเรื่องหนึ่ง
ส่วนใหญ่จะประกันอาเปลี่ยนเจ้าเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยโดยหลักแล้วแทบจะมีประกันทั้งนั้น
อ่า ใช่แต่นี้ถ้ามีประกันแล้วจะเป็นไงมาตรวจไข้กันอ่า
ตรวจไข้ ร่วมตรวจไข้โดย บริษัทจัดการกองทุนรวมบัวหลวงจำกัด
ครับอ่ะ
โก้สมมุติว่ารถเนี่ยราคาประมาณล้านสองตามที่เราว่า ถ้าเราประกันส่วนใหญ่ก็จะประกันอยู่ในวงเงินสักประมาณเท่าไหร่
อ่าฮะ ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวรถ
ก็ตีว่าสักแปด
เมื่อกี้เราบอกสมมติว่าลดราคาล้านหนึ่งแล้วมีดอกสองแสนอ่ะ
เออ
เพราะนั้นสมมติว่าลดราคาล้านหนึ่งก็แปดแสน
แปดแสนก็ไฟแนนซ์ไอ้บริษัทประกันมันก็จ่าย
ประกัน อ่า
แล้วคนที่รับประโยชน์ก็คือไฟแนนซ์
leasing อ่าเพราะว่ารถไม่ได้ชื่อเราอยู่แล้วอ่า
เออลิสซิ่ง เออ ลิสซิ่งมันก็รับไป
เออ
รับไปแล้วแปดแสน
แล้วจะมาเอาอะไรเราอีก
แล้วจะมาเอาอะไรเกินไปอีกนะโก้
<laughs> เนอะ
เพราะไอ้ที่รับไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้คืนแล้ว
อ่าไม่ได้มาคืนเรา
ไม่ได้คืนเราถ้าประกันไว้หกแสน
อ่า
แล้วก็ราคารถมันจริงๆก็ประมาณล้านหนึ่งที่อย่างที่เราคุยกันแล้ว
อ่าอ่าอ่า
เราผ่อนไปแล้วสี่แสนกว่าจบ
อ่า
ไม่ต้องผ่อนเพิ่มแล้ว
อ่า
ไม่ต้องผ่อนเพิ่มอะไรเลยครับโก้
อืมอืม
นะฮะ เว้นไว้แต่บางเรื่องเช่น ในกรณีที่ ส่วนใหญ่ที่เขาจะมีสิทธิ์คิดจริงๆเลยนะโก้นะคือค่างวดที่เราค้าง
อืม
สมมติว่างวดละสองเอ่องวดละสองหมื่นสองหมื่น
อืมอืมอืม
เราเกิดดันค้างอยู่ซะสองงวดสามงวดในระหว่างที่รถยังไม่หายนะไอ้ตัวนี้เป็นภาระ
อืม